ตั๊กแตนครับผมทอดตั๊กแตนก่อนอันดับแรกครับ
ระวังกระเด็นใส่ตาเด้อจ้า
เอาเลยใส่อุ้ย โอ้ เหลืองหอมงามดีครับ
เน้นรสดีเน้นๆผงชูรสเน้นๆ
โอ้หอมคักหอมแน่เด้อบัดที่นี่ครับ เบ๊ะ
เมนูคั่วต่อ
เอาเลยลูก
เอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาคือเฮ็ดเงิน
<laughs>
มันค่ะ มันหยังก็แม่มันตีนนก
เพิ่นตัวเว้าแม่บ่ทันได้ฮู้มันเด้
พ่อพา ว่ามันตีนนก ทรายก็บ่แน่ใจ
เอาเพิ่นเอิ้นว่าหยังกันครับแม่
จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้จักมันนี่เด้
มันนกมันเทียนว่าจั่งซี้ว่ะ
มีแต่เว้าเล่น
ครับ
แม่นบ่นี่จ้ามันเป็นจั่งซี้
ผู้ใดเอามาให้ทราย
นี่เด้ อีบ่าวเลาไปขึ้นภูมา
อ๋อ
โอ้เอามาแตะพูน่ะบ่เดี๋ยวนี้อันปลาทูน่ะมาขายล่ะมาซ้ายนี่ของอันเนาะไอ้แหน่นั่นน่ะ
แม่น แม่อย่าลืมไปกวนข้าวทิพย์เด้อแม่
อันใด
มัน
โอ้ยบ่เอาไปแล้วเนาะ
ของหายาก
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังล่ะครับทรายครับตอนเช้าครับ
ซ้ายเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดต่อบ่
เฮ็ดต่อกับเฮ็ดตั๊กแตนจ้า มื้อนี้กินของสูง
สูงใดตั๊กแตนอยู่แต่ลุ่มเด้อ
บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆสิเข้า7 โมงครับ
พ่อน้อย ไปเก็บเต็นท์อยู่
ไปเอาอันต่อออกมาน่ะเฮาเฮ็ดตาเราเลย
อ๋อ บรรยากาศดีๆครับผม
ตำเบิ่ง
<laughs> แม่นหยังแหน่ล่ะครับทรายอยู่ในตู้เย็นครับ ฮึบ โอ้โฮเห็ดปวกครับผม เห็ดปวก เห็ดซัมเมอร์ปีนี่เห็ดปวก
ให้หำพระ
อันนี้เห็ดปวกทรายนี่ อันนี้เห็ด
หำพระเห็ดป่า
หำพระ
จากทีมงานสาวๆๆใส่บัดทีนี้ต่อ
ไป โอ้โฮเป็นหยัง
สต็อกเยอะ
ตู้เย็นนี่พ่อแม่พี่น้องอาจจะสงสัยว่ามันจักปีแล้วครับ อาจจะบ่ได้สงสัยดอกครับ แต่ว่าอยากเว้าสู่ฟังครับผม ตู้เย็นนี่เกือบ20กว่าปีแล้วครับผม
เดี๋ยวอย่าฟ้าว ตอนทรายอายุ13อะ
ตอนนี้ทรายเท่าใด
บ่บอก
<laughs> 15 16 ปีแล้วครับผม <laughs> 18 ปีแล้วครับนี่18 ปีแล้ว
โอ้ บ่
เดี๋ยวเพิ่ง
เอา
ใส่ครับเบิ่งต่อนะครับทราย
<laughs> ดูต่อค่ะ
อีต่อโตเป่งๆกินก็ได้เด้พี่น้องนี่ อันนี้ดิบๆอยู่บ่ครับ
หนึ่งแล้วแล้วลูกไอ้
โอ้ นึ่งแล้ว อันนี้นี่
ลงเทคนิคไปแล้วพุ่น
ตั๊กแตนครับผม เทวัตถุดิบเราออกมาครับ นี่
ให้พอแล้วปิดปีก
แม่ซื้อมาแต่ทางใดนี่ครับแม่ครับ
ไอ้จี้ลูก
ป๊าดอีหลีบ่ครับแม่
เอาทั้งตั๊กแตนทั้งตอนนะ
โอ้บ่ตั๊กแตนอัน
เนี่ย
เอามาตะขืน
ว้าย
อ๋อตั๊กแตนเขมร <laughs> อันนี้ตั๊กแตนไอ้กี้ครับผม
<laughs> โอ้ยต่อ
อ๋อต่อไอ้กี้ครับสุรพลคนโก
<laughs> อันนั้นอิหยังเกาะไก่ทองแห่งลำพะยัง
สุร อ๋อโอ้ยบอกมันเวอร์
ฮ้อนแล้วเด้อจ้า
ตั๊กแตนครับผมถอดตั๊กแตนก่อนอันดับแรกครับ
ระวังกระเด็นใส่ตาเด้อจ้า
เอาเลยใส่ โอ้ ใส่ก็นิ่งนะครับ
<laughs>
โอ้นิ่งอีหลีว่ะสมกับผู้เป็นคนเห็นแนวกินอยู่นะครับเนาะ
โอ้ก็รู้อยู่ว่ามันสิกระเด็นแรงปานใด
ไหมครับไหมแล้วครับไหมแล้วครับ <laughs> อย่าจะบอกดูครับ แดงแล้วครับ
บ่ไหม้ ว่าบาปให้มันฟูๆขึ้นมาจ้ะ อันนี้ทอดแล้วเราจั่งเอาไปคลุกกับเครื่องจ้ะ
เหลืองหอมงามดีครับ
เน้นรสดีเน้นๆผงชูรสเน้นๆ
อันน้ำมันนี่ใส่ได้โรยเกลือลงไปจะหน่อยบ่ครับ
นิดนึงจ้ะ
เพื่อป้องกันว่าให้มันแตกกระเด็นคักเนาะครับเนาะ บ้าพี่น้องเอ้ย หอมครับหอมหอมตั๊กแตน
ไหม้แล้วบ่ไหม้แล้วบ่
ทอดตั๊กแตน
ตั๊กแตนนี่แต่ก่อนสมัยตอนน้อยๆนี่หลังเลิกเรียนนี่สิออกไปหาจับมาหยังมาแบบ มาถ้าแบบจี้มาถ้าทอดกินเด้ครับใช่ตอนอยู่ประถมนะครับ
ซุมื้อนี้ให้หาก็บ่มี
แม่นครับแบบช่วงนี้เพิ่นก็
นี่ก็ต้องกินตั๊กแตนต่างประเทศเด้อจ้าพี่น้อง
ยุค ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะครับเนาะการใช้สารเคมงเคมีมันก็พัฒนาขึ้นเนาะครับเนาะ
<laughs> บ้านทรายอั่นมันมีไร่อ้อยหลายจ้ะ เพิ่นเฮ็ดธุรกิจปลูกอ้อย
อืม ครับ
มันก็สิมีแบบใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่
โอ้ใช้ยาฆ่าหญ้าหลายนะต้องบอกเลยว่าแถวนี้ ยามลงน้ำลงหยังนี่ต้องระวังดีดีพี่น้องเอ้ยบ่ซั้นขาเปื่อยได้เลยครับ ต้องใส่รองเท้าบูต แต่ว่าทางต่ำมันน้อยเดะทราย
บ่มีสวนอ้อยเนาะ
แม่นๆครับบ่มีสวนอ้อยบ่มีอุตสาหกรรมที่มันแบบเป็นนั่นครับ อ่ะอัปเดตครับผมทอดไปแล้วประมาณเกือบนาทีกว่าๆแล้วครับ นี่ครับหอมคักขนาดเลยครับนี่ อือ ซิมเบิ่งก่อนนะครับ
กรอบไป
กรอบแล้วครับกรอบแล้วอีหลี
กรอบแบบใดคือบ่ได้ยินเสียง
บ่ได้ตั๋ว มันกรอบแล้วอีหลีเอาขึ้นเลย เจ็บยังเจ็บบ่ครับ
น้ำมันกระเด็น
เอาขึ้นเลยครับ เชื่อตามเถอะครับ
อ้าว
แบบนี้อันตรายครับ เสียงแบบนี้ครับ มันจะเป็นปุ๊ไม่ใช่ แบบปุ๊แบบ
แตกใส่ตาคนนะแม่ ตากล้องบ่อยู่เนาะบ่มีผู้มาลี้หน้าลี้หลัง
ตากล้องไปโรงเรียนครับมื้อนี้ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ มืดครึ้มมาแล้วครับ โอ้
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ เออจากที่แดดๆอยู่ก็เป็นแบบ
นี่ครับ พ่อน้อย ตัดต้นกล้วยออกมาแซบท่ออันโบกปูนไว้ครับ อันนี้สิมีโครงการโปรเจกต์ของน้องชายครับผมสิเลี้ยงหอยครับ อยากเลี้ยงลองเบิ่งครับว่ามันจะเลี้ยงได้ผลบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องมีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์ในการเลี้ยงก็แนะนำมาได้เด้อครับเลี้ยงหอยก็บ่แม่นเลี้ยงหอยเชอรี่เลี้ยงหอยหยังดอกครับ เลี้ยงหอยจูบครับผม นี่ครับไว้ถ้ากิน ยามมันหาอย่างยากครับ ทางพุ่นของชายก็กำลังทอดตั๊กแตนให้มันหมดอยู่ครับ เอ้าคือบ่เว้าว่าหยังเนี่ยครับ
<chuckles> คลุกคลุกจ้ะคลุกคลุก
ตั๊กแตนทอดมาแล้วครับ โรยเกลือนิดหนึ่งครับผม เพื่อด
รสดีหลายๆ
ึงความหอมของวัตถุดิบขึ้นมาครับมือฟังจากเชฟ อันนี้รสดีครับรสดีผงปรุงรสตาหมูครับผม
<chuckles> ผงปรุงรสหมูไม่ได้มีตาหมู
ผงปรุงรสหมู ล่ำผิดครับผม นี่คารุนโอ้ยกักลัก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 เดี๋ยวเอียงเอียงโอ้บ่เอียงจะน้อยมันต้องเอียงหน่อยใส่ เอียงมาฟังเสียงไหม <coughs> อ่ะ บางลงเอียงจะน้อยโอ้ย
เอาลืม
เคยเล่นว่าไฮโลครับ
บ่จ้ะ เอ้าชิม
ซิมมึงก่อนนะครับพี่น้องครับ
ปิ้งก็ปิ้งจากอุ่นอุ่น
สูตรเด็ดครับผม
เริ่มจะมาถึงนะ
กรอบดีคักขนาดครับ โตเป่งๆ
เป็นไงแซ่บปะ
รสดีที่ครับ
มา
แต่ว่าก็หอมครับแต่ว่าอยากได้รสดีครับ
คั่วปลาบ่ใช่
พอ ในการแถวรอบนี้
ปลูกซอยได้หลง
ทีนี้เมนูต่อไปเลยครับ แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มครับผม
หลงมันสุกแล้วแหละเฮาก็คั่วแค่นั้น ใส่ผักอีตูใส่อีหยังนั่นนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอาไปเฮ็ดของหวานเลย
พอดีมันหลายเกินประมาณที่สิแกงครับ น้องไส้ก็เลยพิจารณา ว่าจะขั่วน้ำจักหน่อยครับผม
พิจารณาข้าวสารอาหารแห้ง
น้ำหยอดลงไปจักหน่อย ที่จริงต่อมันก็สุกมาแล้วล่ะครับ
หนึ่ง เขาหนึ่งมาแล้วจ้ะ
ป๊อดไขแม่นกล้องจับภาพได้ว่าหันน้ำฟงมากเข้าคักๆเลย
อ๋อ เป็นหยังบัด
มันก็ฮ้อนแล้วครับพี่น้อง
เก็บผักอีตู่ให้ทรายจักสองสามยอดแหน่
ได้ครับผม ขัวไว้ถ่ายนะครับเด้อ
เดี๋ยวสิใส่เกลือจักหน่อย
ผู้สาวกินต่อครับผม
เอา
ฟังทางนี้เดี๋ยวจะพามาเก็บผักอีตูครับ ผักสวนครัวหัวกินได้ครับผม โอ้ยต้นบักฮุ่งก็จักมันดกคักดกแหน่จนได้ใส่ไม้ค้ำไว้ครับคันเอาไม้ออกล้มเลยเด้นี่พี่น้อง แม่นบ่บุล่ะ โอ้อีหลีครับ นี่ครับผักแพรวผักหยังก็งามคักงามแหน่ครับ จนว่าเป็นดอกเป็นหยัง ผักอีตู่ก็ งามอยู่ครับผม งามในแบบฉบับของเพิ่นล่ะครับ เก็บเอาจักหน้อยก่อนครับ ไปใส่คั่วต่อหอมๆคือสิแซ่บเป็นหยังนะครับ กลิ่นหอมผักอีตู่หิน นี่ครับได้มาแล้วครับ
ซื้อเลยซื้อเลย เอา
เคยเห็นบ่เชฟแบงค์ครับ
อันนี้เป็นต่อที่เพิ่นนึ่งมาแล้วค่ะ มันก็เลยบ่แตก
แหม น้ำมันคือหลายแท้ล่ะครับบัดนี้
บ่เป็นหยัง
คั่วไปคั่วมาก็แห้งบ่ครับ
จ้ะใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งจ้ะ ผงชูรสเออผงชูรสผงชูรส
ผมบ่ใส่ก็ได้ดอกมั้งใส่ผงชูรสครับ
บ่นิดหนึ่งได้บ่
ได้ครับ
ย้านบ่
ย้านอยู่ครับ
ใส่นิดหนึ่ง <laughs> เพิ่นไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
บ่แม่นว่า
ช็อก
เขาเอิ้นว่าบ่แม่นว่าถ้าเหลียงบ่กินผงชูรสเดะครับตั้มครับ คือตั้มกลับมาอยู่บ้านนี่คือ <coughs> การเฮ็ดอาหารของซายของแม่ปางนี่จะบ่ค่อยได้ใส่หลายครับ แล้วบัดพอไปกินนำแบบร้านก๋วยเตี๋ยวนำหยังต่างๆที่เพิ่นใส่ผงชูรส เกินปริมาณที่ร่างกายตั้มสิรับได้นี่ตั้มสิมีภาวะแบบ ปากแห้งคอแห้งเป็นขนคิงลุกยาบๆเป็นอู้อยู่บ่ได้พี่น้องครับ
คือแม่นเพิ่นเฮ็ดน้ำซุปใส่ใบซาบ
โอ้ยเอ้ย บ่รู้ล่ะ
ใส่มีแต่แซ่บ
<laughs> โอ้หอมคักหอมแน่เด้อบัดที่นี้ครับ เบ๊ะ
เมนูคั่วต่อ
ต่อนี่ซื้อมา300บาทครับนำไอ้กี้ครับผมไอ้กี้สุรพลบ้านกุดฟังแดงครับผม เป็น ทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมนะครับทีมงานไอ้มนตรีน้อย100โลครับ ผู้หนึ่งสีซิมอยู่พี่น้องเอ้ยบัดเอามาวางหนีจากกันไส้นะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนะครับ
เอาชิมดิบ่ เค็มบ่
มันครับ มันมีความเค็มครับมีความหอมความมัน สองตัวเลยครับ โอ้ยหอม เมนูต่อไปครับมาที่นี่
เมนูต่อ
<laughs>
สูตรมั่ว บ้าบ่มั่วละ
เบิ่งเมนูหลายที่ใส่
<laughs>
<laughs> ต้มมาม่าสูตรมั่ว สูตรลูกอีสานนั่นๆๆๆหมกหม้อกบพ่อ
เกือบบ่ได้กินตั่วนี่ แล้วก็ บักพริกจ้าเก็บมาใหม่ใหม่จากต้นเลย
สดจากไร่มาจากสวน
เห็นน้าปุ้ยกินเนาะ เราก็อยากคือน้าปุ้ย
สำหรับตำนะครับ คือ ก็ธรรมดาเดะครับ คันว่าแม่นใส่หน่อไม้ส้มแล้วมัน แบบขอบแนวตำบ่ค่อยมักหน่อไม้ปานใดครับเนาะแต่ว่าก็กินได้ครับพี่น้องกินได้
นี่ กำลังสิว่าอย่ากิน
บ่แม่นนะกินได้กินได้ เพราะว่ามัน ธาตุตำมันบ่ถูกกับหน่อไม้นะครับ แบบกินเข้าไปแล้วมันเจ็บท้อง เป็นคนท้องแสบท้องไป
ทรายนี่บ่เคยแพ้หยังเลย
แต่ว่าพูดถึงว่าเรื่องหน่อไม้ส้มนี่คิดเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยพ่อน้อยมักส่ำลาบงัวเอา คิดว่าพ่อน้อยสิมักขนาดใดคันครับ มักส่ำลาบงัวครับ <coughs>
นี่เรา อย่าเพิ่งปรุงเค็มเด้อจ้ะ
เพราะว่าหน่อไม้มันก็มีความส้มความนั่นอยู่แล้วครับ
ใส่เกลือผงชูรส
เอาพอประมาณ
เกลือก็ใส่ปลาแดก
ขาดบ่ได้ครับ
ผู้ใด บ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะ บางคนมันก็สิว่าใส่ปลาแดกแล้วมันเหม็น
อ๋อ
แต่ทรายนี่มีแต่คำว่านัวแซ่บ คันบ่ใส่มันเป็นจางลางจั่งใดดอก
แต่ว่าแม่นอีหลีเดะครับ ตำเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาหลายอยู่เพราะว่า เอ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแดกอยู่บ่
ใส่
สูตรใด ครับ
สูตรทรายนี่ล่ะ สูตรไผสูตรมัน
ครับผม การเฮ็ดอาหารมันมีสูตรตายตัวเนาะครับพี่น้องครับ
แม่น อันใดแซ่บก็จับใส่จับใส่โลดจ้ะ
แม่นครับ
ผงชูรสน่ะเทลง
เว้าไป ใส่แล้วบ่ผงชูรสน่ะ
ใส่แล้วจ้า
ติข้างหม้อตั่วบัดทีนี้ หน่อไม้ส้มต้องรอให้เดือดๆก่อนบ่ครับทราย
แม่น ให้น้ำปลาแดกมันเดือดจักหน่อยมันจั่งบ่คาวจ้ะ
อ๋อ บ่แม่นว่านั่น คือให้น้ำปลาเดือดมันแดกก่อนจั่งเอาใส่มันจั่งบ่คาว
น้ำปลาเดือดมันแดก อิหยัง
ให้น้ำปลาแดกมันเดือดก่อน เออ อะ ท่าจักคราวก่อนเด้อครับ เข้ม มันคือจั่งนอน คือจั่งคนหมดความคิดแท้เฮ้ย โอ้ อ้ายก็ไปโรงเรียน พ่อก็ไปกรีดยาง แม่เล่นอยู่นำปู่น้อยกับย่าปาง แนมเบิ่งหยังล่ะเพิ่น หึ น่ะ แนมเบิ่งอ้ายชายบ่ แนะ แนมไปทางนี้อีก เออ มานี่เนาะ <laughs> ตำเก็บมาให้บ่พอครับ ชายคือผู้ดีแท้ครับ
ฟังเด้อ
โอ้ หน้าใสกิ๊งลิงอยู่
คนจะเป็นแม่คนก็งี้แหละ
เดี๋ยว
ไอ้ตั้ม ทรายปลูกผักหนอกมันเกิดเฉยแหม ทรายเอาเศษที่ทรายซื้อมาจากตลาดมาหว่านหว่านลง
คนมือเย็นปลูกหยังก็ได้หมดล่ะทราย
บ่ล่ะ
ทรายระวังเด้อน่ะ
มันบังเอิญ
แหลมๆทางตาเด้อนั่น
คุณน้องอื้ออื้อไปส่งอ้าย น้ำเดือดแล้วจ้า นี่หน่อไม้ส้มแม่ปางเฮ็ดเองจ้า เอาล้างผ่านน้ำ น้ำหนึ่ง ถ้าผู้ใดบ่มักเปรี้ยวๆก็ ล้างหลายหลายน้ำจ้ะ เราก็แกงให้หน่อไม้มันสุกจักหน่อยแล้วเราก็เบิ่งหม้อเบิ่งหม้อ เบิ่งหม้อจ้ะ <laughs> แกงให้หน่อไม้มันสุกจักหน่อยแล้วเราก็จั่งเอาต่อลงเป็นลำดับสุดท้ายจ้ะ ต่อมันจั่งบ่เปื่อย หน่อไม้ส้มแกงไปประมาณ5 นาทีจ้ะ สุกแล้วตอนนี้ หอมมากมากจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่ต่อลงไปจ้ะ ผู้ใดเคยกินแกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม เคยอยู่ดอก แล้วเราก็ใส่ผักอีตู่ตามลงไปเลยจ้ะ ให้มันกะมันสุกพร้อมกัน
อ๋อ
เราบ่แกงโดน
อ๋อ ต่อบ่ใส่โดนบ่ครับชาย
จ้ะ เดี๋ยวมันสิแตกมันสิเละเกินไป
ครับ อ้อ ใส่ผักอีตู่เข้าไปแล้วหอมขึ้นมาตำดังเลยเดะครับพี่น้อง บ่ได้เว้ามักญ้องเดะครับ เว้าอีหลีครับ
เอาชิม
เอามีบ่วงบ่ครับชาย นี่ครับ อันนี้มันจะร้อนปากโพดครับผม บู๊ยมีการตักมาให้ซิม
<laughs> สิแยกมาอิหยัง
โอ้ย
บ่แซ่บ
สุดเท่านั้น
แซ่บแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้วครับ
ปรุงเด้อซั้น
ฮะ สุกแล้วบ่ครับ ต่อ
สุกแล้ว
ปรุงก็ปรุงตั่วครับ
มันสุกอยู่แล้วแหม
เออ พี่น้องมาเด้อครับผม กินแกงต่อใส่หน่อไม้ส้มกับพ่อน้อยซอยเดิมกับตั้มกับน้องชายกับแม่ปางกับน้องเมฆครับผม อ่ะคักๆๆๆอ่ะปรุงลงครับชาย ร้อนบ่ครับ นี่ร้อนแท้ พ่อน้อยมาแต่ไสน้อครับ
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนครับนั่นพอน้อยไปเก็บเต็นท์บ้านงานซอยเพิ่นถึงกันแล้วก็เลยไปเห็นไม้กวาดอยู่บ้านนั่นพ่อใหญ่รัฐก็เลยซื้อมากวาดอันนี้ใหม่ครับมันอันเก่ามันเดาะแล้วลูก
อ๋อ จักบาทนี่ครับพ่อครับ
โอ้ย 25 บาท
โอ้ คือถูกแท้ครับ อย่างแข็งเลยครับ
<laughs> ไว้กวาดเบื่อไม้เบื่อไรน้ำข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับเอ็ดเพลกินลูกมัน
แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มครับพ่อเมนูโปรดนะครับ
โอ้แนวแซ่บแล้วมาเด้อพี่น้องมื้อนี้มากิน
ครับ
แกงต่อเสื้อหน่อไม้ส้ม
เฮ็ดไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ มีทอดตั๊กแตน คั่วต่อ
พูดนะมีแต่แนวแซ่บๆแต่พ่อทันได้ล้างมือแล้วสิบมึงอยู่
ก็มีแกงต่อครับผม ครับ
มาเด้อครับพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนครับ
แม่สวัสดีจ้าไป
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
อ้าวก็สวัสดีแล้วนี่ โอ้ขนาดหลาย
สวัสดีครับ ทุกหมองทุกบอนละครับ
อ้าว
<coughs> มากิน
หวนหลาย
ทอดตั๊กแตนครับถึงแกงต่อเสื้อหน่อไม้ส้มนำได้ครับพี่น้องมานี่แต่เราเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเลยครับ
เอาตัวนี้พอเด้อ สีงามนะกัน
อันนี้ก็โคต่อครับ
แรงค่ะ ทางสั่ง
ครับ
คั่วต่อสีๆจักหน่อยเด้อ
แต่ น้องกี้เดี๋ยวเพื่อนเอามาฝากมาตอนให้อยู่ได้กินครับ โอ้ย
อันนี้เหลือสีบ่
แนวมักกันแล้วมาตะกี้เอ้ย มาส่งต่อให้กินแล้วก็ได้ มันจี้ให้ดวงละมาส่งโอ้ดวงเนาะ <laughs> มีเพิ่นมาส่งให้
อ๋อ
เอามามันอ้วน
เอา ไอ้กินน้ำแน่มันก็ดี
มาสดฮ้อนๆอย่างละเฮาท่าบัด ครับนางต่อขาวๆนี่
ตัวดำๆมันก็แซ่บไปอีกแบบเด้ครับ
ตัวดำกินแล้วบ่วิน
แม่นบ่ครับ
บ่เมาบ่ไป
ว่าเพราะว่าจะแซ่บคู่อันอยู่นี่
ไปกลับไปซะ
แต่ไปกินหลายๆห่อ
โอแค่อิ่มนี่ละ
เอา
อันนี้ครับคั่วต่อครับ มันก็บ่สีเดะล่ะครับมันก็แซ่บเด้อครับ
อันไหน
ต่อครับ
แล้วก็
มันกับเขาคำยังไง
ทอดตั๊กแตนกรอบๆพี่น้อง
อะไรมา อืม
ซื้อ50 บาทยังสดจานเนาะลูกโอ้ เรามีมาอีกบ่
ให้บ้านใดคะ
มาจากอำเภอนามนไปเลยหรอก
อืม
ได้หลายเด้อครับ คันแม่นไปซื้อนำอั่นหลังมอเรานี่โอ้ยสิบ่เกือบ100พู้นติครับ
โอ้ยหน้าร้านเราเขาก็ขายแพง
อันนี้แม่นของไทยเขาได้ลูกของนอก
กินตั๊กแตนต่างประเทศ
นี่เว้าตามความจริงครับพี่น้องถามแม่ค้าคนมาขายมัน
ของนอกเลยบ่ครับ อืม
ซื้อมาแต่ซิเลอร์ครับมาขายพูดแล้วเขมรพูดแล้วเราโอ้ได้กินของนอกก็นี่สินะ
<laughs> วาสนาปากดีครับมื้อนี้ มา
มาปักละ
ถ้าจะมาก
คือกินเลยนะน้ำรักเขา
โอ้เข้าติดมือ
เอาน่ะ
นี่จังไรกันนะ
ค่ะ
ตัวเขามาก
น้องกินจ้ะ ไข่กินก็หายต้มดีจ้ะ
กำเนี่ย
มาเด้อตากล้อง
โปรตีน ตากล่องทอบูม ฉายาใหม่
ย่าแล้วบ่ขี่ไปโรงเรียนไหมเนาะ
เป็นหยัง
บ่กล้าขี่ไป
ที่นี่แล้วมื้อนี้ไปรีสอร์ทจ้ะ สงสัยสิ ย้านว่าขึ้นเนี่ย สงาสะแงกไปทีนี้คือแล้วก็ท่องมาเบิ่งแม่เกิดอยากหัวอยู่ผู้เดียว
มันดังคักปานนั้นติครับ
เอ้าดืนๆๆขึ้นรถไอ้โจรละ
อืม
เพิ่นเป็น
ขับรถไอ้โจอะ
น้องจอมเพิ่นเป็นท่อใหม่บ่ ตามภาษาวัยรุ่นนะ
เยี่ยม
ไข่เค็มอย่าไปตำกล้องเลย
อ่า
นอนลง
สดไหม
กินแต่น้ำบ่ได้เลย ทำไมมันแข็ง
แซ่บบ่ มื้อนี้วันพฤหัสเด้อ
มื้ออื่นเพิ่นบ่ได้มา
เอ้า
บอกความสั่งต้องว่างเดี๋ยวเฮ็ดโดนเด้อน่ะปัง
อ๋อเห็นอสมถือโคมไฟได้บางอย่าง
ป้าบ่มีเวลาได้มา
อืม
ตัวดูน้ำลุงได้ครับ
แม่นลูกถามลงอีอยู่ไปสิเรื่อง
สุดยอดเลยครับอสม
ตัวดูน้ำแล้ววะ
อืม
ว่านบอกแม่ตั้งว่านเนาะ
คนละคุ้มบ่น่ะตัวคนละคุ้ม ว้ามีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเลย
ตั๊กแตนนี่หยังนะพ่อ ตั๊กแตนเขมร
แม่นที่พอใส่ขี้มันนั่นเนาะ ซื้อไว้แต่เมื่อก่อนนะครับเลยใส่ขี้
แตนต่างประเทศ
แล้วก็อยู่เนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้ทาลุซะเนาะ รุ่นสดมันจะว่างมาซ้อนแล้วรุ่น ยิ่งสดยิ่งมัน
ต้องใช้น้ำหลาย
หือ
น้ำมักษาใช่
หลายอยู่ติ
โทรให้บ้ามาเอาของหวานเลยเด้อจ้ะ เฮ็ดแล้ว
หม้องร้านสิออกไป
บ่
ไปอยู่บ่
ออกไปเฮีย
อืม
ไปหายายก่อน
หน้าที่ส่งกับข้าว
หมูปิ้ง
อืมเพราะว่ามัน
จัดอยู่ในจำพวกแมลงได้น้อง
อิหยัง
แม่นบ่ล่ะ ต่อกับแมลงบ่ตั๊กแตนเนี่ย
ต่อบ่ครับ น่าจะแม่นครับ
มื้อนี้กินแมลง
เมนูมัน
แรงเหลือล้วนมัน
ตัดก็มีนี่ละตับไก่นี่ ตับไก่ตลาดเอาครับพี่น้อง
ครบห้าหมู่แล้วมั้ง
ผัก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้วพัก
หมู่แรกคือหยังครับ
คาร์โบไฮเดรตนี่อยู่ในติ๊บ
อ๋อ หมู่สองเหรอครับ
โปรตีน
อืมอันนี้คือโปรตีน หมู่สามเหรอครับ
อิหยังแม่วิตามิน เกลือแร่
วิตามินซีป่ะ
ขาดอยู่หมู่นึงลูกขาดแจ่วจ้ำมันได้แจ่วจ้ำเพื่อนสอนนึงเหรอ
เราเอาแก้วมาค่ะ
อืม
เดี๋ยวห้าง
ถ้าได้บวง ตัวนี้สิบ่ตอดปาก
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งลูกชายครับทั้งแม่ปางครับพร้อมทีมงานครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
มากินทอดตั๊กแตนนำกันเด้อนี่ครับสุดยอดเลยนะครับนี่พี่น้องแซ่บ
อยากถามพ่อว่าจั่งซี้กินได้อยู่บ่ครับพ่อ
ได้ลูกกรอบดี
นี่ไหมมันมีไรไหมครับ นี่
กิน
บ่
พี่น้อง
เลยมัน
ดิ้นเด้อ
นี่ไรมัน <laughs> เดี๋ยวกันพลาดครับ
สุกแล้วมีเป็นเหรอกินได้ลูก มีแต่กรอบแต่แซ่บเนาะ
แน่ ก็จะลูกสอง
อืม